สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันในวันนี้ คันนี้เป็นกระบะแคปคุณผู้ชมครับ ถูกใจได้หลายท่านแน่นอน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีมากนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Toyota Hilux Vigo เป็นรุ่นตัว E ครับ คันนี้เครื่อง สองพันห้า โฉมโมเดลปี สองพันแปด นะครับ หรือว่าปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ รถคันนี้ปี ห้าสิบเอ็ด คุณผู้ชม กระบะแคปวีโก้เครื่อง สองพันห้า ดีเซล รุ่นนี้จะมีจมูกนะครับ ถ้าเป็นดีเซลก็จะมีจมูกแล้วก็ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็คือเป็นตัวที่แรงนะครับ เครื่อง สองพันห้า ตัว E ครับ ได้กระจกปรับไฟฟ้านะครับอ่าถ่ายรอบคันเลยครับพี่นะครับอ่าเดินรอบเลยก็ได้ครับนะครับ ตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานดิสเบรกคู่หน้านะครับล้อแม็กเดิมโรงงานแม็กเนี่ยทำสีให้เรียบร้อยนะครับแม็กจะดูสวยกว่านี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ขอบ สิบห้า สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพดอกยางยังลึกเลยนะครับ ดอกยางเต็มเต็มนะครับ ใช้ได้อีกอยู่ราวๆประมาณ สอง สอง ปีกว่าๆแล้วแต่การใช้งานของท่านนะครับ ขับตามชุมชนเนี่ย สองถึงสาม ปีมีแน่นอนนะครับ นี่คือเรื่องของตัวยางกับตัวล้อแม็กเป็นประมาณนี้ ระบบเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติดิสเบรกอาดัมเบรกจะเป็นคู่หลังนะครับ เบรกมือใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ดึงขึ้นนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ นี่ระบบเบรกการขับขี่ต่างๆ ช่วงล่างเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับนะครับนี่ดูรอบคันเลยนะครับ รับรถไปนะครับ ทางร้านก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ ให้เรียบร้อย คุณผู้ชมครับคันนี้เดี๋ยวดูรอบคันกันก่อน เดี๋ยวผมจะมาเสนอราคาให้นะครับแป๊บเดียวครับประมาณนาทีสองนาทีเดี๋ยวจะเปิดราคากันนะครับ จริงๆก็เห็นตามป้ายแล้วนะครับ ด้านท้ายสวยเดิมบางนะครับ กันชนอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวดูความเดิมท้ายหน่อยนะครับ ระบบเบรกนะครับ ไฟท้ายต่างๆนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับอ่ะถ่ายในเรื่องของเสาซ้ายขวาให้ลูกค้าดูเลยครับนี่เม็ดอาร์คนะครับต้องมีแน่นอนนะครับไล่ลงมาครับนะครับจะโดดล่างเลยนะครับ ตัวหนังสือจุดต่างๆ เอ อาร์ เห็นชัดเจนนะครับ เอ อาร์ นี่ตรงนี้พี่เห็นไหมครับนี่ครับอ่า เอ อาร์ ตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับไล่ลงมาพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับออกห่างนิดนึงตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะเป็นรอยผมทำการอ่าเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เดิมๆนะครับ เส้นสายเดิมนะครับ ย้ำว่ามีการเก็บรายละเอียดมาให้แค่ภายนอก แต่ตรงนี้เดิมๆไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่พวกนี้นะครับไล่บนลงล่างสภาพสวยนะครับนะครับ นี่คือเรื่องของสภาพด้านท้ายเดิมๆไม่เคยชน ก็ถ่ายให้ดูกันสองฝั่งซ้ายขวาจะเหมือนกันนะครับ ถัดไปนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับสภาพสวยอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานตามสภาพการใช้งานนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับ อาจจะมีคราบสนิมเป็นบางจุดเท่านั้นแต่สภาพโดยรวมสวยไม่ผุไม่มีการชนแน่นอนนี่คือโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะครับ อ่ะด้านท้ายประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ กันชนนะครับ ต่างๆครบนะครับสภาพสวยนะครับ อ่า นี่คือมุมมองฝั่งทางด้านท้ายเดี๋ยวมาดูสะโพก หลังซ้ายกันนะครับเชื้อเพลิงดีเซลฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งทางนี้นะครับนี่สวยๆถ่ายรอบเลยครับพี่นะครับตัวนี้จะเป็นกระบะแคปรถติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือรอบคันคุณผู้ชมครับ อ่ะตอนนี้มาคุยเรื่องรายละเอียดราคาคุณผู้ชมครับคันนี้ Toyota Hilux Vigo เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัว E ปี ศูนย์แปด ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนี่คือราคาจัดไฟแนนซ์ครับใช้เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทนี่คือเครดิตปกติ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด สี่พันห้าร้อย กว่าบาทและที่สำคัญคุณผู้ชมครับร้านเราไม่ใช้คนค้ำนะครับไม่ใช้คนค้ำนะครับย้ำนะครับ ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำติดแบ็คลิสต์ออกได้ยอดจัดจะได้อยู่ประมาณแสนสามท่านต้องใช้เงินดาวอยู่ประมาณอ่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินดาว เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทออกคนเดียวไม่ต้องค้ำทุกจังหวัดสามารถเซ็นได้นะครับรถคันนี้ปี ศูนย์แปด นะครับผม อ่าดีเซล คันนี้ไม่วิ่งได้แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โลเดี๋ยวพามันรับชมภายในกันเลยดีกว่านะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับนี่คือรายละเอียดต่างๆของข้อมูลตัวรถ ส่วนเบอร์โทรติดต่อผมก็ขึ้นมาที่หน้าจอตลอดคลิปเลยนะครับเป็นประมาณนี้นะครับใครสนใจ add ไลน์ตามที่ขึ้นไว้หน้าจอนั้นเลยนะครับด้านล่างนะครับจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูดูภายในกันนะครับ นี่คือแผงประตูฝั่งทางคนขับคุณผู้ชมครับนะครับสภาพสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวชำรุดใดๆนะครับตรงนี้สามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำได้ใส่เอกสารได้กระจกคุณผู้ชมครับเป็นรูปตัว E กระจกปรับไฟฟ้าออโต้คนขับ central lock มีมาให้นะครับนี่เปิด central lock นะครับใช้งานได้ นะครับทำงานได้ปกติเลยส่วนถัดไปตรงคอนโซลหน้ามีชั้นวางแก้วน้ำตรงนี้ให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บยังเป็นแบบ manual พวงมาลัยคุณผู้ชมครับ พวงมาลัยนะครับสภาพสวยไม่มีหย่อนยานนะครับพวงมาลัยยังสภาพตึงนะครับถ่ายตามเบาะตามคอนโซลให้ลูกค้าดูเลยครับ นี่เทปวิทยุของเดิมจากโรงงานเกียร์ manual ห้า speed นะครับนี่เกียร์สภาพสวยนะครับ ท่านใดที่อยู่แถวขอนแก่นมาทดลองขับมารับชมตัวจริงรถได้บอกเลยว่าท่านซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทคุณผู้ชมครับจัดไฟแนนซ์ สองแสนเก้าพัน เงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคุ้มๆนะครับนี่เป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูแคปกันไหมนะครับตัวนี้ยังเป็นแคปเปิดไม่ได้แต่ราคาได้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเดี๋ยวมาดูสภาพก่อนคุณผู้ชมครับอ่ะพี่ถ่ายด้านในให้ลูกค้าดูเลย นี่คือมุมมองฝั่งทางแคปนะครับด้านในสภาพตัวพิงหลังยังสภาพสวยเบาะนะครับตรงที่ระหว่างท่านนั่งเนี่ยสภาพสวยดูดีเลยนะครับนี่คือมุมมองฝั่งทางกระบะแคปภายในนะครับหลังคาเพดานด้านบนสภาพสวยนะครับดูดีนะครับม่านกันแดดอยู่ครบนะครับ อ่ะ อยากเห็นเลขไมล์กันไหมครับ นะครับคันนี้พี่ถ่ายคอนโซลให้ลูกค้าดูอีกทีนึงอยากอยากโชว์คอนโซลมากคอนโซลหน้าสวยไม่แตกไม่ร้าวเลยคือรถดูดีมากนะครับอ่ะดูครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเลขไมล์เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปรับตรงนี้ครับเรื่องนี้อ่าเรื่องทางนี้ได้อ่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะครับนี่คือไมล์แท้เดี๋ยวค่อยมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวมาดูฝั่งทางซ้ายก่อนผู้โดยสารแต่พี่เดินอ้อมเลยครับพี่นะครับเดินอ้อมเปิดแคปให้ลูกค้าดูเลยนะครับ อาจจะเปิดประตูไว้เพื่อให้ แสงไฟมันเข้าได้ชัดเจนท่านจะได้เห็นแบบชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดูประตูฝั่งทางผู้โดยสารข้างคนขับกันนะครับนี่สภาพก็คล้ายกันไม่มีอะไรนะครับสภาพสวยไม่มีแตกฉีกขาดร้าวใดๆนะครับถ่ายรอบได้หมดเลยครับ ครับ ครับประมาณนี้นะครับ นี่คือตามความของคอนโซลนะครับสภาพสวยดูดีแอร์เย็นนะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นท่านใดจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะครับจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้สูงสุดจัดได้เจ็ดปีเลยนะครับคุ้มมากครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเปิดมุมมองฝั่งทางนี้ลูกค้าจะต้องดูหลายหลายแบบนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับแผ่นรองเนี่ยต่างๆผมซื้อมาให้เรียบร้อยเบิกใหม่เลยนะครับนี่สภาพสวยพรมผมซักให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามพรมตามจุดต่างๆเบาะจัดการให้เรียบร้อยนะครับก็จะดูดีนะครับรถดูสะอาดขึ้นนะครับฆ่าเชื้อจุดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับก็ตัวจริงผมไม่ขอ อนุญาตนะครับขอสงวนไว้ไม่ให้ดูเพราะว่าจะติดส่วนบุคคลลงสาธารณะเดี๋ยวจะไปทำอะไรกันนะครับเดี๋ยว add ไลน์ผมมาไอไลน์ขึ้นให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับในคลิปวิดีโอเลยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับท่าน add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งหน้าเล่มส่งรูปรถให้ดูนะครับเพราะว่าถ่ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเอกสารครบนะครับชี้แจงตรงนี้ด้วยตรงนี้เนี่ยท่านสามารถใส่ของได้นะครับลืมบอกตรงนี้นะครับสามารถใส่ของได้นะครับลึกเลยนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมครับ นี่โอเค ก็ชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำท่านมีให้สองทั้งฝั่งผู้โดยสารและก็ฝั่งคนขับมีให้เหมือนกันนะครับยังไม่พอคุณผู้ชมไล่ฝ้านะตัวนี้มีตัวไล่ฝ้าด้วยเรื่องสายชาร์จไม่ต้องห่วงนะครับขับทางไกล สองจุดเลยนะครับ power outlet สองจุดเป็นประมาณนี้นะครับอ่าถ่ายประมาณนี้ครับพี่ นะครับตอนนี้ ไปดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่าผมถ่ายให้ดูและทั้งภายนอกรอบคันตัวรถภายในฝั่งทางซ้ายและขวาประตูบานท้ายเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันจะเป็นตัวหลักสำคัญในการขับเคลื่อนของท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู วันนี้ผมเตรียมอันนี้มาด้วยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ช่องอื่นๆน้อยมากที่จะทำแบบผมครับ เดี๋ยวรอผมเปิดให้เครื่องให้ดูครับ เปิดฝากระโปรงก่อน น้อยมากครับผมบอกเลยว่าจะทำแบบผม นะครับ ถ้าเครื่องเครื่องรถไม่ดีจริงเขาไม่ทำครับ นะครับ อ่ะให้ลูกค้าดูอย่างนี้ก่อนให้ลูกค้าดูอย่างนี้ก่อนครับ อ่ะพี่ถ่ายรอบๆให้ลูกค้าดูเฉยครับ อ่ะถ่ายรอบให้ลูกค้าดูครับนี่คือเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ ท่านเห็นเท่านี้ครับเห็นยากครับ วันนี้ผมจะเอาเปิดฝาเครื่องนี้ให้ดูท่านจะได้เห็นในเรื่องของมีคราบซึมคราบเยิ้มหรือเปล่านะครับ นี่ครับลูกค้านะครับปัจจัยหลักสำคัญดูคลิปวิดีโอนี้ สภาพและเครื่องเป็นอย่างไรวันนี้จะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็เปิดฝานี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะหมุนใส่กางเกงผม นี่ ถ้าน็อตหลุดก็ซวยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับมีสำรองเยอะครับ นี่ครับเก็บไว้ ครับ นี่ครับเวลาฟังเสียงก็จะฟังได้ชัดเจนขึ้นคันนี้รถปีศูนย์แปดนะครับปีศูนย์แปด เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ ในเรื่องของอ่า ใครที่ ไม่สะดวกมารับรถ เห็นในวิดีโอแล้วถูกใจชอบ ผมมีบริการส่งให้ก็คือ ถ้าสภาพรถท่านเหลือเหลือแค่ว่าความเชื่อใจแล้วความ ว่าท่านจะ โอเคกับคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวหรือเปล่าถ้าโอเคตามคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวเนี่ยท่านก็โอนเงินมาจำผมจะขอเงินมาจำไว้ถ้าอยู่ไกลหน่อยเกินห้าร้อยกิโลเมตรก็จะขอมาจำ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อที่จะขอความมั่นใจนะครับผมเข้าใจครับว่าลูกค้าต้องการเอารถแต่ต้องขอความมั่นใจทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายผมต้องขอเงินมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทแล้วผมจะขับไปส่งให้ส่วนค่าใช้จ่ายที่เหลือส่วนเงินที่เหลือเนี่ยค่อยไปจ่ายที่หน้างาน ถ้าสภาพไม่ตรงกับที่ผมรีวิวคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ เปิดห้องเครื่องดูกันครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือเครื่องเดี๋ยวเปื้อนฝุ่น นี่คือเครื่องอ่า สองพันห้าร้อย นะครับอาจจะเปื้อนฝุ่นหน่อยแต่ไม่มีเยิ้มนะครับท่านเห็นนะครับแห้งสนิทพี่ถ่ายให้ดูเลยครับเปื้อนฝุ่นไม่เป็นไรแต่ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับพี่ถ่ายมุมนี้พี่ถ่ายมุมนี้ด้วยถ่ายมุมนี้ด้วยพี่ถ่ายรอบให้ลูกค้าดูเลยครับ นะครับ จุดต่างๆผมแก้ไขแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือไม่ล้างอะไรนะครับนี่ครับถ่ายให้ดูหมดเลยครับไม่ล้างเลยครับพี่ถ่ายให้ดูหมดเลยครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับ นี่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันไหมอ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับตอนนี้นะครับเรื่องเครื่องเป็นประมาณนี้ตอนนี้เรื่องความเดิมนะครับอ่ะฝากระโปรงหายฝากระโปรงครับ ตัวอักษรโตโยต้าไม่เห็นฝากระโปรงมีการเปลี่ยนมาชี้แจงคุณผู้ชมด้วยแต่เครื่องเดิมบล็อกเดิมไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตามขอบต่างๆเนี่ยนะครับคือฝากระโปรงเนี่ยเปลี่ยนมาก็ดูสวยนะครับแต่รถไม่มีชนดูอย่างไรรถไม่มีชนพี่ถ่ายตรงนี้ครับ เวลารถชนชนนะครับท่านก็ผมก็จะถ่ายให้ดูตามแก้มครับนี่ครับพี่ถ่ายตรงนี้เลยครับถ่ายนี้ครับพี่นี่ครับไล่ดู ให้อย่าถ่ายด้านนอกให้ลูกค้าดูด้านในนี่คือโครงสร้างด้านในครับถ่ายเลยครับนี่ครับถ่ายเลยครับ นี่คือโครงสร้างด้านในนี่ครับโครงสร้างเดิมตัวหนังสือเห็นเป็นตัว L L จะอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับของตัวรถนะครับได้ตามคันหน้าครับ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ครับจุดต่างๆหมายเลขคันหน้าเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้ตัว R เห็นไหมครับ นี่ครับตัว R นะครับนี่ นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นบ่งบอกถึงความเดิมระหว่าง L ซ้ายและ R ขวาไล่ตามขอบครับ เวลาท่านดูรูปนะครับดูรถนะครับจะให้ดูสองฝั่งฝั่งทางขวาของตัวรถและฝั่งทางซ้ายของตัวรถว่าไม่มีการชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว แบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับและลูกตัวนี้ลูกใหญ่นะครับเป็นลูกที่ว่าแอมมันถึงเวลาสตาร์ทแล้วก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับถ่ายเพจลูกค้าดูหน่อยให้ดูอยากให้ลูกค้าดูเพจ นะครับนี่นี่เพจรถพี่ นี่ นี่ครับตัวนี้เพจจะบอกในเรื่องของรถปี สองพันแปด เครื่อง สองพันห้า นี่คือเพจเดิมเพจเดิมต้องห้าม อ่าเพจที่มันเดิมนะครับต้องห้ามงอห้ามยับต้องเรียบแบนแบบนี้หมุดต้องเป็นหมุดเดิมแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของเพจเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะ เอาหลุดได้ไงเนี่ย ประมาณนี้นะครับนี่แหวนรองอ๋อ โอเค ก็รถอยู่จังหวัด ขอนแก่นแบบมาดูรถตัวจริงได้นะครับ นะครับมาดูตัวจริงได้ โอเค เข้าไป นะครับ ไปเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีครับเดี๋ยวผมไปใส่ที่เต็นท์เอานะครับ อ่ะ ลองเก็บไว้นี่เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวผมจะไม่พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับสักพัก ไม่มีควันไม่มีไอออกครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟัง พี่ถือให้หน่อยพี่ ถือเอามือยื่นประมาณนี้เออโอเค นี่ก็คือเสียงเครื่องยนต์คุณผู้ชมครับ เสียงเครื่องดังเดินปกติไม่มีสั่นคลอนใดๆไม่มีสั่นเบา เดินรอบเบาไม่มี นี่เครื่องเสียงดังปกติครับ จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้พี่ถ่ายให้ดูรวมไหมพี่ถ่ายให้ดูรวมประมาณนี้ถ่ายรวมให้เห็นฝากระโปรงเห็นเครื่องด้วย อ่านี่ครับ ประมาณนี้ครับ รถอาจจะฝากระโปรงอาจจะไม่ใช่ของเดิมโรงงาน แต่ผมรับประกันว่าเครื่องดีเครื่องไม่เยิ้มท่านเห็นอย่างนี้เนี่ยท่านเห็นได้ชัดเจน ฝุ่นก็คือฝุ่น ถ่ายเห็นแบบฝุ่นเลย นี่คือรถที่ผมซื้อมา ท่านก็จะเห็นแบบเหมือนที่ผมเห็นเลยนะครับ ไม่มีการล้างอะไรออกท่านจะได้เห็นแบบนี้ นี่คือเครื่องเดิมเป็นประมาณนี้นะครับ ติดแค่ฝากระโปรงแต่คานหน้าแก้มซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ สรุปจบกันกี่ทีแล้วพี่ สิบหกนาที โอเคคุณผู้ชมครับ Toyota Hilux Vigo เครื่อง สองพันห้า ตัว E ปี ศูนย์แปด ราคาจัดไฟแนนซ์ สองแสนเก้าพัน บาท ซื้อเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รถปี ศูนย์แปด นะครับ ท่านได้แม็ก ดิสเบรกคู่หน้ายางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นยางดีสโตนนะครับ เครื่องดี วันนี้พามาฟังเสียงและ ส่วนช่วงล่างนะครับ รับประกันว่าช่วงล่างดีเกียร์ดี ในเรื่องของตัวโช้คดีการเข้าโค้งทุกอย่างปกติ เหลือแค่ว่าท่านจะอยากมาลองขับหรือเปล่านะครับ การรายงานสภาพผมเป็นประมาณนี้ครับ พามาดูทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับ จุดต่างๆ พามาดูประมาณเท่านี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้หรือรูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์ผมมาแล้วส่งข้อมูลให้นะครับผม การที่ท่านจะซื้อรถผมนะครับ หนึ่ง ห้ามดูคลิปวิดีโอผม ไอ้ดูคลิปนี้ดูได้ แต่ว่าห้ามดูแบบว่าส่งให้ทางไลน์ ท่านต้องวิดีโอคอลเจอกับผม ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมาก ต้องวิดีโอคอลสดๆเจอหน้าผมและเห็นตัวรถกับผมนะครับ ท่านถึงจะซื้อรถผม ตอนนี้นะครับ มีคนเอาคลิปวิดีโอผมเนี่ย เอาไปโพสต์ลงตามสื่อและหลอกลูกค้าเยอะมากๆ อยากจะรบกวนคุณผู้ชมครับ วิดีโอคอลผม เจอหน้ากับผมเลย ท่านเจอหน้าผม ท่านเชื่อใจผม ค่อยวางเงินมัดจำ อย่างนี้จะ perfect นะครับ ในโลกทางออนไลน์นะครับ ไม่มีอะไรที่ยากเกินคุณผู้ชมครับ วิดีโอคอลเจอหน้ากัน ค่อยวางเงินมัดจำกัน เจอหน้ารถกับตัวจริงแบบนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เบอร์โทรผมมีเบอร์เดียว ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ผมตัว A ภาษาอังกฤษนำหน้า แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนั้นเลยนะครับ มีเบอร์เดียว บัญชีไทยพาณิชย์บัญชีเดียวนะครับ เป็นประมาณนี้สำหรับนี้คุณผู้ชมครับ ผมนครขอนแก่นนะครับ ก็ฝากกดติดตาม subscribe นะครับ ทางช่องรถยนต์มือสองขอนแก่นด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมนะครับ กด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ท่านรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้คุณผู้ชมครับ ผมต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ครับ